แวบแวบแวบหลบแม่งหลบแม่งหลบหลบแม่งเลยแล้วกันหลบหลบแม่งเลยแล้วกันนะ หลบให้แม่งหมดเลยแล้วกันนะ โอเคกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมภาคครูแล้วนะ อ่า นี่เรามาเล่น HoloCure กันอีกครั้งหนึ่งเนาะเราก็จะมาวันนี้เรามามารีวิวตัวละครแล้วกันนะ อ่าเรามารีวิวตัวละครจากคราวที่แล้วที่เรารีวิวอควาไปเนาะอ่าก็ต้องแก้ไขกันนิดหน่อยนะว่าที่เรื่อง skill ของตัวน้อง น้องที่อ่านพลาดไปเนาะเออก็เขียนทับก็ถ่ายก็เดี๋ยวทำทับไปแล้วแต่เดี๋ยวถ้าหากว่าพลาดอีกแล้วก็จะทำทับให้ใหม่มาเดิมอีกโอเค งั้นไล่แล้วกันนะ โอเคก็เล่นมาประมาณนึงแล้วก็ตอนนี้ก็คือเล่นมาปลดอะไรมาบ้างนิดหน่อยนะ ก็เป็นประมาณนี้ นี่คือปลด ปลดแค่นี้แหละจริงๆปลดแค่นี้เลย เนี่ยแค่นี้ว่าเดี๋ยวมันออกไงนะ เอ บี ซี โอเคก็ประมาณนี้งั้นเรามารีวิวตัวละครพร้อมรีวิวด่านไปด้วยไปในตัวเลยแล้วกันนะ โอเคตัวละครถัดไปที่เราที่เราจะรีวิวเนาะก็เป็น เอ่อตัวละครของ SUBARU แล้วกันนะโอเคนะ SUBARU SUBARU มีมี เอช พี มี เอช พี หกสิบตีหนึ่งจุดตีหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เนาะ โอเค เดินเอ่อเดินหนึ่งจุดห้า skill ก็คือก็อธิบายไปก็คือเหมือนว่าจะปา ปาลูกบอลด้วยความเร็วสูงไปข้างหน้าเลย โอเคส่วนส่วนอันนี้ก็คือ สร้างเสียงกรีดร้องข้างหน้าเนาะแล้วก็ knockback ศัตรูแล้วก็ท่า damage ห้าร้อย แล้วก็ stun stun ด้วยนะ <coughs> โอเคไป งั้นเล่นกันเลยแล้วกันนะ ส่วนมาที่ผมจะเล่นจะเป็นเออใช่แล้วก็ผมปลด ปลดด่านสามแล้วโอเคก็เล่นมาประมาณนี้ก็คือปลดด่านสองแล้วด่านสามแล้วแล้วก็ปลดระดับ hard ขึ้นแล้วแล้วขึ้นมาแล้ว ก็จะเป็นด่านที่เป็นยากกว่า โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเล่นด่านที่สองแล้วกันนะ เลยรีวิวตัวตัว SUBARU นี่แหละ อ่ะโอเค ตัวละครของ SUBARU นะครับก็จะใช่ มันปาด้วยความเร็วจริงๆแหละเดี๋ยวกดคลิกซ้ายเล่นก่อนอ่ามันมันเล็งได้แล้ว พอกดคลิกซ้ายเล็งได้ก็คือแบบว่า อ่า อันนี้เดี๋ยวผมแก้ก่อนนะมันคือสแตม เหมือนเป็นแบบจะเรียกก็เป็น perk เสริมก็ได้มั้งที่เก็บได้ตามด่านเนาะ คนนี้เขาบอกว่าจะดูเออ เออเวลาอาวุธโจมตีอ่ะมันจะดูน่ารักขึ้น แล้วมันมันจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรซึ่งเราใส่ไปก่อนก็ได้ อ๋อมันมี rainbow ไอ้เฟี้ยวอ่ะ ไปเดี๋ยวเราเก็บก่อน อ่ะ โอเค อ่า skill ของนางก่อนแล้วกันนะ Dark Viper เมื่อกี้ก็คือเขาเขาจะสร้างคลื่นเสียงออกมาเป็นเวลาสิบวิและและทำ damage หนึ่งร้อยและ damage จะบวกจะบวกจนถึงสี่ร้อยแล้วก็บางครั้งแล้วก็อาจจะอาจจะแบบอาจจะ stun อาจจะอาจจะ stun เป้า stun เป้าหมายที่อยู่ใกล้ๆประมาณนี้ป่ะนะแต่ปลาก็ไม่ได้แย่นะเออไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เพราะว่ามีมันมีบางครั้งที่กระดอนได้ด้วยไง skill ถัดไปเนาะก็เป็น skill passive อีกอันหนึ่งก็คือ Sunlight Sunlight เอ่อ Alchemist อะไรคือ Haste ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจเว้ยเมื่อไหร่ที่เมื่อไหร่ที่ได้รับ damage เนาะไปแต่เราหยิบมาก่อนดีกว่าไปเหมือน skill ก็คือ เมื่อกี้เห็นว่าถ้าหากว่าเลือกว่าว่า เอช พี อ่ะ เอช พี มาเราได้ ultimate skill ละเดี๋ยวเราหาเวลาลอง ulti ดีกว่า Of Solar Police ได้รับสอง สอง head cap ทุกสิบห้านี่คืออะไรนะไม่อันนี้อันอันนี้ไม่รู้จริงๆเลยโอเคนะเมื่อไหร่ที่ถูกโจมตีถูกโจมตีอีกแล้วเหรอจะใช้อันนี้นี่ไงเราจะได้ไอ้ข้างล่างนี้มามันจะมีผลอะไรนะไปนะครับป่าโอเค Double the speed ของบาเลแล้วก็ get small knockback ด้วยไม่รู้ว่า double นี่คือปาได้สองอันแบบว่าเป็นเป็นทไวเป็นทไวหรือว่าแบบเพิ่มความเร็วแบบในการปาขอโทษครับเพิ่มความเร็วในการปามากเร็วขึ้นหรือเปล่าสองเท่าอ่ะอ๋อใช่จริงด้วยเว้ยเฮ้ยติดนั่นปะ stun อ่ะบางทีก็มีโอกาสสื่อสารนะโอเคยังไงได้ได้จังหวะใช้แล้วสามสองหนึ่งเฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยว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  skill ulti คืออะไรนะเมื่อกี้เนี่ยแบบว่าเหมือนแบบว่า monster ตีใช่ไหมแล้วเหมือนตีไม่เข้าด้วย Baseball Awake โอเคเมื่อไหร่ที่ Baseball Awake เอ่อถูกขว้างหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะจะได้โบนัส damage อีกร้อยหนึ่งแล้วก็โบนัสนี้จะลดลงเป็นเป็นเวลาใช่ไหมโบนัสนี้ดีดีเฮ้ยมันหายไปเลยหรือเปล่านะใช่จริงๆด้วยไหมแสดงว่านั่นไงนั่นไงบอสอะเอาไม่หายไหมเอาไม่หาย อ่ะ คนนี้ Head up stamp เนาะ โอเคเขาเขาจะ reduce เวลาโจมตี มันจะ reduce ลงจนจนมันจะโกงแล้วเนี่ย คือมันจะตีเร็วขึ้นเร็วขึ้นเนี่ย ถ้ามันเร็ว ถ้ามันเร็วจนถึงขั้นแบบว่าเป็นแบบว่ากระสุนปืนนี่คือแบบสุดสุดยอดเลยนะ ว้าวหกครั้งห้าครั้งสี่ครั้งสามยัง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 อุ้ยอยู่ได้มาเวรแล้วคือไอ้ของเมื่อกี้มันเป็นของที่จะลดลด เอช พี ลงเราลงเรื่อยๆหรือนั่นก็คือผมต้องเล่นระวังมากขึ้นนะเนี่ยอ่ะยังไงบอสตัวแรกนิโกะของเราเห็นอย่างนี้แม่งเก่งนะอืมแหวกถ้าเอาเนี่ยมันจะเสียทีละห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยซึ่งอย่าดีกว่าอย่าเสี่ยงเลยไม่แน่ใจว่าจะไหวไหมอ่ะเออก็ต้องลองดูอุ้ยจะตายแล้วเหลือหนึ่งแล้วไอ้ยังมีก่ออยู่มันจะทำให้ เอช พี เหลือหนึ่งนี่หว่าแล้วแล้วถ้าหากว่ามีเลือดเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่อ่ะเกาะมันจะลงทันทีเว้ยแต่อย่างนี้ที่ตัวซูบารุมี skill เมื่อเมื่อถูกโจมตีนะก็เลยน่าจะรอดบ้างนะคิดว่าลบอ่ะโอเคไอ้อันทองทองนี่เขาเรียกว่าการ combine ก็คือการเอาอันนี้กับอันนั้นมาฟิวชั่นกันก็จะได้ได้สิ่งปฏิกูลก้อนหนึ่งได้อะไรวะฮะสโลฟาวเวอร์เชคขว้างขวดประมาณว่าเป็น debuff ปะเออโอ้ยไม่เอารีบขว้างแล้วเฮ้ยเอ้ยตัวนี้ทำไมรูปร่างมันคุ้นๆจังวะเนี่ยซีเออโซโล่โซโล่สแตมเลยเขาบอกว่าเขาจะบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามช่องที่ว่างอยู่ช่องสล็อตอ่ะเนี่ยมีสามอันเนี่ยก็บวกไปหกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราใช้ทุกอันจริงๆเดี๋ยวละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเยอะกว่านี้แน่เดี๋ยวมันจะมีเยอะกว่านี้แน่นอนซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ลบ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  ไหวไหมนะ อ้าวไหวเฉย แวบแวบแวบหลบแม่งหลบแม่งหลบหลบแม่งเลยแล้วกันหลบหลบแม่งเลยแล้วกันนะ หลบให้แม่งทั้งหมดเลยแล้วกันนะ ยิงสี่รอบเอาเลย ลบ อุ้ยอุ้ยจะตาย เอามาตาสองวิปะ เวรแล้ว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  อะไรที่ผิดเหลือแค่หนึ่งแล้ว ปัญหาคือเราต้องหลบซูบารุนี่แหละ แค่เข็มฉีดยาก็ตึงมากพอแล้วนะจริงๆ อุ้ยสวย เอาจริงไหมเนี่ยดูว่าพี่ดิเหลือสองเนี่ยแล้วเกาะมันก็ลงเรื่อยๆเนี่ยไอเข็มฉีดยาเวนนี่แม่ง เกือบแพ้แล้ว ไปเมื่อเราได้เงินแล้วเราต้องไปอัปเกรดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวอัปเกรดไว้ข้างหลังแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาโชว์ไว้ทีหลังว่าคลิปต่อไปแล้วเราอัปเกรดอะไรบ้างแต่ตอนนี้ เรามากาชาก่อน หนึ่งในตัวพวกเนี้ยเราขาดตัวละครตัวเนี้ยตัวสุดท้ายละ ของตัวละครจินสองเนาะจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไร ไปเพราะนั้นเราจะเปิดเลยดีกว่าไป จำได้แค่บางคนอ่ะอ่าคนนี้ไม่ค่อยได้ดูบ่อยไป สุ่มแล้วกัน โอกาสออกหนึ่งในห้า ถ้าได้ซ้ำขอเป็นขอเป็นอายามิถ้าได้ซ้ำนะถ้าได้ซ้ำขอเป็นขอเป็นอายามิเพราะว่าอวยอวยอวยส่วนตัวด้วย เอาเลย อ่าไงได้อายามิจริงด้วยแม่แม่ได้ซ้ำมาไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร อ่าได้อความาพอดีอยู่อควาเอาจริงไหมอควาเนี่ยผมลองไปเล่นมาแล้วนี่นี่นี่ไอเดียไอเดีย ตัวละครที่ขึ้นว่าชนะหนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นตรงข้างๆเนี้ยว่าชนะหนึ่งเนี่ยชนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งถ้วย ซึ่งอควาใช่ผมไพ่คงทำได้แล้ว ซึ่งอควาทำได้แล้ว ก็ถ้าทุกคนเล่นอควานะก็เป็นตัวละครที่ ตีไม่แรงจริงต้องพึ่งอาวุธ <laughs> ไปต่อ ผมผมต้องเพ่งสมาธิก่อนหนึ่งทีแล้วค่อยเปิด เออไงได้แล้วไงได้โคได้ได้โชกุมาแล้ว ได้ได้โชกุมาแล้วได้โชกุจะมีโชกุมาแล้ว ไปเราอ่านเราอ่าน skill เบื้องต้นของโชโกะกันก่อนดีกว่าไป โอเค skill ของโชโกะเนาะเขาจะ ทรัคอันนี้อะไรอ่ะ ขว้างปลาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันรู้แค่ว่ามันรู้แค่ว่ามันทำรู้แค่ว่ามันปาไปด้านหน้า ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่สวิง อันนี้ mid อันนี้อันอันอันนี้ mid อันนี้ shoot ส่วนอันนี้ grenade in front คืออะไรวะ ไป special ดีกว่าไหมเออ special ภาพสุดเอโร่ที่มันอะไรอ่ะอ๋อท้าก็อ๋อทุบมันทุบ monster ทั้งบอร์ดนั้น monster ทั้งบอร์ดแล้วกันนะ จะถูกเอ่อ power การโจมตีและพลังป้องกันจะถูกลดลง เป้าหมายที่อยู่ใกล้กับโชโก้จะมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลายเป็น combatant คืออะไรวะ enjoy enjoy her side แปดวิน่าจะประมาณถูกควบคุมปะถูกควบคุมแบบว่าเป็นพรรคพวกอะ interesting น่าสนใจนะ แต่ก็เอาไว้คิดมากันก่อนดีกว่าไปว่า เอานั้นจะสุ่มอะไรกันต่อนะ ว่าว่าตัวต่อไปที่เราจะได้นั้นเป็นตัวอะไร ตัวต่อไปที่เราจะรีวิวเป็นตัวไหน ก็ เราดูกันเอาเอาดูเอาแล้วกันนะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษใส่ไข่ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ ก็สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ทุกคนไปละเจอกัน